สวัสดีค่ะ โมจิโต้ปวริษาโชสุข มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี
เออ วันนี้เรามาในตรีมอะไรลุกอะไรเข้ากอง
ค่ะ วันนี้อยากจะบอกว่าธีมที่ได้มาในวันนี้เป็นแรงบันดาลใจต่างหากค่ะ
เออ
เป็นแรงบันดาลใจมาจาก
จาก
คำสบประมาท
อืม
ที่หลายๆคนจากที่หนูประกวดมิสแกรนด์เสร็จใช่ไหมคะ คือก่อนหน้านี้มีคนบูลลี่หนูเยอะ มีคนบูลลี่เยอะ มีทั้งคนชื่นชม มีทั้งคนบูลลี่เยอะแยะมากมาย แต่หนูอะอยากจะเอา
อืม
story ในชีวิตจริงของหนู จากคำที่คนเคยบูลลี่หนูมา เอามาสร้างเป็น story ให้ทุกคนได้เห็นว่า หนูไม่ได้เป็นนางงามที่สวย แต่หนูก็สามารถมายืนอยู่จุดๆนี้ได้
อืม
หนูสามารถมายืนอยู่บนเวที มิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ หนูเชื่อว่าถ้าหนูทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ และวันนี้ หนูอยากจะเป็นตัวแทนให้กับหญิงสาวหลายๆคนนะคะ หนูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจ มีความพยายาม มีความขยัน และหนูบอกเลยว่าบอสรักมากๆค่ะ บอสรักคนขยัน บอสรักคนมีความพยายามนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่า ธีมวันนี้อึ้งไหมแม่
<laughs> สุดเออ <laughs> ก็คือเป็นตัวของเพราะว่าเราจะรู้จัก
เอ้ยทำไมมัน
โมจิโต้ในลุคแบบทำอะไรก็สุดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออ เพราะว่าถ้าใครเห็นตัวตนโมจิโต้จริงๆรู้รู้จักจะรู้ว่าตัวจริงคือแบบนี้ไม่ได้ fake ไม่ได้อะไร
ใช่ไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรเลยใช
อืม
่
และหลายคนก็ถามว่าหน้าม้าเราหายไปไหน
อ่ะหน้าม้านะคะบอกเลยว่ายังคงคอนเซปต์หน้าม้าอยู่ค่ะแม่
เออ
ไม่ทิ้งนะคะไม่มีวันสลัดในเมื่อบอสบอกว่าบอสอยากได้หน้าม้าเราจะทิ้งทำไม
เออ
หน้าม้ายังอยู่ค่ะหน้าม้ายังอยู่แต่ว่าเรามารอชมดีกว่าว่ามันจะมาในลุคไหนกันเอ
เออ แต่ทำไมวันนี้มันน่าจะ
อ
มีกลิ่นอายหน้าม้าเรามา
อืมวันนี้วันนี้อยากจะเอ่อทำเปลี่ยนลุคอยากให้ทุกคนเห็นว่าเอออ่ะในเมื่อทุกคนขอมาแล้วอยากได้อยากอยากแบบไม่มีหน้าม้าบ้างก็จัดให้หน่อยเดี๋ยว
หลายคน เปลี่ยนลุค เออ
เอฟ ซี งอนไม่ได้
เออ
ไม่ได้
เข้าไปในกองเรายังจะมี power energy แบบนี้ตลอดทั้งสามสิบกว่าวันไหม
มีตลอดแน่นอนค่ะไม่เชื่อถามคุณพ่อดูคุณพ่อส่งขาเก็บตัวแปดวันโอ้ energy ล้นทุกวัน
เออ เออ เออฮะ
เหมือน prelim ทุกวันเลยนะคะเราจะทำทุกวันให้เหมือนเป็นวัน prelim
อ่าฮะ
เลยเราจะไม่ drop energy ตัวเองนะคะ
แล้วเราจะการขายของเราอ่ะเราจะยังไลฟ์ยังอะไรไหมเข้ากอง
ค่ะ โอเคค่ะการขายของโต้นะคะหนูหนูอยากหนูเชื่อว่า business หนูเนี่ยมันจะต้องดีได้มากกว่านี้ถ้ามีแม่แม่พี่ๆทุกคนนะคะเอ็นดูหนูและมากดตะกร้าให้โมจิโต้จิ้มจ่ายจบนะคะตอนนี้อาจจะยังไม่ดีมากพอแต่หนูเชื่อว่าหนูจะพยายามทำทุกวันให้สม่ำเสมอขึ้นไลฟ์ทุกวันเวลาไหนหนูว่างหนูก็จะไลฟ์ตลอดเลยทำให้เขาเห็นว่าหนูก็มีความพยายามทำให้เขาเห็นว่าเด็กคนนี้ก็มีศักยภาพเหมือนกันอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าหนูก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ฝากบ้านหน่อย
เลย
ฝากด้อมหน่อย
ได้ค่ะ ขออนุญาตฝากด้อมนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตฝากด้อมโมจิโต้ปูปลาร้าแซ่บนัวนะคะ นัวแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว นัวแบบน้ำปลาร้าอิงฟ้าเลยค่ะ ก็ทุกคนคะมาเข้าด้อมโมจิโต้เยอะๆนะคะ เดี๋ยว โมจิโต้แปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ในหน้า bio TikTok แล้วก็ใน Facebook ทุกช่องทางโมจิโต้แปะไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมมาเข้าด้อมกันเยอะๆนะแม่ ขอบคุณค่ะ